สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ โฮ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  วันนี้ป้าโมนาจะชวนมาเคลียร์ มาเคลียร์ในห้องเก็บ ในห้องเก็บอาหารนะคะ ในห้อง standby ในห้องสต็อก หรือว่า เอ่ออันนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร store เนาะ store ของของกินนะคะเนาะ ป้าโมนาซื้อมาตั้งแต่วันไหน วันเสาร์ป่ะวันเสาร์เนาะ ที่ป้าโมนาไป ออฮูสนะคะ ครั้งไปเยอรมันคือเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วก็คือได้แค่นี้นะคะ ครั้งไปเยอรมันนะคะ ทำไมเราต้องไปซื้อเครื่องดื่มเยอรมัน เครื่องดื่มที่เยอรมันมันถูกนะคะ ถูกกว่าบ้านเราครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะประมาณนั้นนะคะ บางอันก็ไม่ถึงครึ่งหรอกบางอันก็หน่อยๆก็โอเคนะคะ ของที่ซื้อมาจากเยอรมันก็จะขึ้นชั้นเรียบร้อยแล้ว แต่ของที่ ไปซื้อมาจากออฮูสเช่นพวกเนี้ยในถุงเนี้ยโมนายังไม่เคลียร์นะคะ แล้วก็มีข้าวข้าวสาร อันนี้โมนาจะโมนาบ้านโมนาจะกินยี่ห้อนี้เลยนะคะ ยี่ห้อนี้เลยเนาะ ข้าวหอมมะลิคัดพิเศษนะคะเนาะ ก็ เอ่อ มันจะมีเขียนตรงนี้ก็ product product ก็ปีสองสองอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็บอก make in Thailand นะ ใช่ไหมอ่ะ จัสมินเนาะ ภาษาไทยแหละ เนาะ ใช่ไหม ก็เราก็ไทยก็ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ซื้อมากินนะคะ กระสอบนี้ก็ใกล้จะหมด ครึ่งครึ่งปีแล้วยังไม่หมดนะคะ ก็เลยซื้อมาใหม่ standby เนาะดีกว่าให้มันขาดนะคะ ก็ดีนะคะ ลุง ลุงก็ค่อนข้างมีนิสัยหรือว่าอะไรก็แล้วแล้วแต่เหมือนเหมือนเรานะคะ จะไม่ให้ของขาดในครัวนะคะ ก็คือจะซื้อมา standby สต็อกไว้เลยนะคะ และภูมิใจนำเสนออีกอย่างหนึ่งเนาะ ผักเสี้ยนดองจ้าเนี่ยผักเสี้ยนดองนะคะ แต่กินทีไรท้องเสียทุกที แต่ก็ยังอยากจะซื้อมาเนาะประเทศไทยเนาะ เราเรานะคะ ก็อยากจะซื้อมาเนาะ ก็ซื้อมาไว้ ไว้กินน่ะแหละก็อยากกินน่ะเนาะโมนาซื้อมาสามกระปุกวางไว้ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้เนี่ย แต่ก็ ให้มันอยู่ในนี้แหละ อันนี้ก็คือมาม่าอย่างที่บอกที่ว่าไปร้านไทยนะคะ ที่เขาลดราคาเนาะ โมนากินอ่ะมาม่าต้มยำกุ้ง แต่ลุงจะกินมาม่าต้มยำหมูสับนะคะ ต่างคน ต่างคนต่างกินนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกะทินะคะ โมนาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ fix ที่ยี่ห้อนะคะ ว่ายี่ห้อไหนเนาะ โมนาก็คือเป็นกะทิโมนาก็ซื้อมานะคะ ซื้อมายกลังเลยเนาะ ซื้อมายกลังราคามันก็จะถูกหน่อยนะคะ ถ้าซื้อของ ที่เป็นยี่ห้อเลยถามว่า เคยซื้อไหมก็มีซื้อนะคะ ซื้อแต่โมนายังไม่ก็ยังไม่ค่อยขยันทำกินสักเท่าไหร่ก็ยังมีอยู่นะคะอันนี้เนาะ ก็ยังมีวางอยู่นะคะยังไม่หมดยังไม่ได้ทำเนาะปลากระป๋องถ้าลดราคาโมนาก็จะซื้อมาวางอย่างนี้เลยนะคะซื้อมา จากกระป๋องเป็นสิบโมนาเขาเหลือราคาหกโคนโมนาก็จะซื้อมาไว้น้ำมันพืชก็ยังแพงนะคะน้ำมันพืชที่เดนมาร์กขวดละ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โคนนะคะ ที่เยอรมันอันนี้รู้สึกว่าจะซื้อที่เยอรมันขวดละสิบกว่าโคนนะคะยี่ห้อนี้ซื้อมาจากเยอรมันแต่ยี่ห้อนี้ซื้อที่เดนมาร์กนะคะเนาะ เป็นน้ำมันที่ทำมาจากดอกดอกที่เป็นดอกสีเหลืองๆนะคะดอกสีเหลืองๆ ลาฟโอลี่เนาะก็คือดอกน้ำมันนะคะดอกสีเหลืองๆเขาเขามาทำน้ำมันเนาะ นี่แหละที่โมนาจะซื้อมาสต็อกเนี่ยโมนากลับไปเมืองไทยโมนาไม่ค่อยอ่า ไม่ค่อยหอบอ่าชูรสรสดีสักเท่าไหร่นะคะโมนาซื้อสต็อกไว้แล้วเนาะ โมนามีสต็อกอันนี้ก็จะเป็นขนมซื้อไปให้ลูกนะคะลูกชอบกิน นะคะอันนี้ก็เป็นขนมเย็นลงเยลลี่ต่างๆนะคะสารพัด ของกินนะคะ standby เนาะ โอเคค่ะวันนี้เรามาจัดของ จัดของขึ้นชั้นกันว่าเราจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไง เต็มไปหมดแล้วไม่รู้จะวางยังไงแล้วพี่น้องไม่รู้จะวางยังไงเนาะ เต็มไปหมด อันนี้ก็จะเอาไปฝากอ่า ฝากเด็กๆที่เมืองไทยนะคะเดี๋ยวกลับบ้านเมืองไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่อันนี้น้ำมันหอยอันนี้น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาแม่อีพิมพ์นะคะ ซื้อมาก็รู้สึกว่า กี่ขวด อันนี้เหลือหกเจ็ดแปดเก้าสิบซื้อมาหนึ่งโหลนะคะก็ยังอยู่ หกขวด หกขวดเจ็ดขวดก็ยัง standby อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นี่นี่อันนี้อร่อยคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้ง แต่โมนาก็ซื้อแบบนี้มานะอันนี้ก็คือคั่วกลิ้งเหมือนกันนะคะ ซื้อมาเมื่อตอนที่โมนากลับเดือนมกรากลับไทยเมื่อเดือนมกรานะคะมกราที่ผ่านมาเนาะ โมนาก็ซื้อมานี่อันนี้คือแหนมตุ้มที่โมนาทำนะคะผงทำแหนมเนี่ยที่โมนาลงคลิปไปโมนาทำเอาซื้ออันนี้มาทำนะคะแหนมตุ้มเนาะ อยู่ต่างแดนนะคะจะเอาแบบรสชาติที่ หมักเองทำเองมันก็ไม่ ไม่สะดวกนะคะเราทำอาหารไม่เก่งเนาะโมนาก็ต้องใช้ เครื่องปรุงที่สำเร็จรูปมาทำนะคะบางทีลาบโมนาก็แบบนี้มาเนาะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะถ้ามันเปรี้ยวมากเกินไป ผงลาบนี้มันเปรี้ยวมากเกินไปนะคะเราก็ใส่น้อยๆสารพัดค่ะซื้อมาแต่ก็ยัง ไม่ค่อยได้ทำเนาะนี่ผงหมักหมูสเต็กอ๋ออันนี้น้องชายลุงอยากได้ เดี๋ยวโมนาจะแบ่งให้เขาไปเพราะว่าเราเองเดี๋ยวเราไปไทยเราก็ซื้อมาเพราะว่าวันนั้นที่โมนาไปดูที่โรงงานอ่า เอ่อโกดังขายอาหารน่ะ ขายเครื่องปรุงอ่ะมันไม่มีตัวนี้มานะคะ ไม่มีเครื่องปรุงผงหมักสเต๊ะเดี๋ยวเออเดี๋ยวโมนาจะแบ่งให้น้องชายลุง มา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  มามาคุยกันในถุงนี้ดีกว่าเนาะ ว่าจะเอายังไงกับในถุงนี้นะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ สวัสดีกับป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็จะมาชวน ชวนเคลียร์ชวนเคลียร์เคลียร์ของขึ้นชั้นนะคะเนาะก็คือ เอ่อตั้งแต่ตื่นมา วันนี้ตื่นเร็วไหมก็ตื่นเก้าโมงนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดวันหยุดเนาะพรุ่งนี้โมนาก็ทำงานปกตินะคะ สัปดาห์นี้ทำสี่วัน อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ วันจันทร์หยุดเนาะหยุดชดเชย วันชดเชย โมนาได้มะขามมา อันนี้มะขามซื้อมา อันนี้ซื้อมาจากออฮูสนะคะ มะขามสองกล่องกินแล้วขี้แตกดีเกิน แต่ยี่ห้อนี้กล่องสีนี้ยังไม่เคยกินนะคะ ส่วนมากป้าโมนาก็จะกินอ่ากล่องที่เป็นสีฟ้าเนาะ กล่องที่เป็นสีฟ้าที่ซื้อจากร้านไทย อันนี้ซื้อจากร้านแขกโดยตรง เดี๋ยวโมนาขอลองชิมนะคะ เดี๋ยวโมนาจะลองชิมเนาะว่าเป็นยังไง โมนาก็จะจะ ชิมไปคุยไปนะคะเนาะ เปิดท่าไหน โมนาไปกับน้องชายของของลุงแล้วก็หลานนะคะ งวดรอบนี้ รอบนี้ทำไมไปออฮูสแล้วไม่ไม่ถามเพื่อนคนไทยเลย ทุกครั้งเวลาโมนาไปออฮูสหรือไปไหนก็แล้วแต่ โมนาจะมีเพื่อนคนไทยที่เขาอ่ะไม่สะดวกที่จะไป โมนาก็จะถามนะคะ ถามเพื่อนๆคนไทย บางคนก็โอเคนิดๆหน่อยๆเราก็ซื้อมาฝากกันเนาะเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่บางรอบเนี้ยโมนาไม่ไม่กล้าถาม เพราะว่าเราไปรถอของน้องชายลุงก็เกรงใจเขาอะนะคะเนาะ ต้องมีความเกรงใจบ้างเนาะไม่ใช่ว่าจะไปรอบไหนรอบไหนคุณก็ต้องถามเพื่อน เพื่อนเธอจะเอาอะไรบ้าง บางคนเอาชิ้นเล็กชิ้นน้อย บางคนเอาข้าวสองกระสอบสามกระสอบมันก็ไม่ไหวอะเกรงใจเขานะคะเนาะ เกรงใจเขา เพราะว่าเขาเองไปเขาก็ไปแบบสะดวกสะดวกเขาไปกับลูก ลูกชายเขาก็ตัวเล็กๆนะไม่ไม่ใช่ตัวเล็กอ่าแปดขวบเก้าขวบ ตอนที่ไปก็มีปัญหามีปัญหาไหมก็คือขับรถไปยังไม่ทันอ่าไม่ทันถึงยี่สิบกิโลเลย หลานชาย ฟ้าฟ้าฟ้าแล้วก็ว่ามันทำไมเรียกพ่อมันแท้จริงอ่ะคืออ่า ลุงกับน้องชายนั่งข้างหน้า โมนาก็จะนั่งกับหลานชายข้างๆนะคะ พอนั่งกับหลานชายข้างๆเราก็ชวนคุยชวนอะไรนะเขาก็ไม่คุยเขาก็ง่วงเงียง่วงเงียเหมือนเขาง่วงอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าเขาตื่นกี่โมงเขาก็บอกเขาตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อนฉันโทรมาชวนเล่นเกมนู่นนี่นั่น ฉันก็เลยถามว่าว่าเธอเล่นกับเพื่อนเธอไหมเราอาจจะพูดไม่ตรงคำศัพท์นะคะ เราอาจจะพูดไม่ตรงคำศัพท์แต่ฉันถามว่าเธอก็เธอ spiller กับเพื่อนเธอไหมเขาก็บอกว่าที่วีไออีกฉันไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคผ่านไปพอผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็งัวเงียเขาก็ตะแคงหัว แทงหัวเขาไปสักพักหนึ่งเขาฟ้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 าคำว่าฟ้าคือพ่อนะคะพ่อพ่อพ่อฉันจะอ้วก เขาก็จอดรถข้างทางกันเลยกำลังจะอยู่ รถกำลังอยู่ในวงเวียนนะคะเขาก็จอดรถข้างทางสามารถจอดได้นะคะแต่คือเด็กเขาจะอ้วกนะเราสามารถจอดได้จอดแล้วเอาลูกเขาลงไป แล้วก็ให้น้องอ้วกให้หลานอ้วก พอให้หลานอ้วกแฟนป้าโมนาเลยบอกว่าสงสัยเขาอาจจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนั่งนั่งแคปหลังอ่ะมันไม่ไม่ไม่เคยไม่ชินอะไรเงี้ยก็จะต้องให้หลานไปนั่งข้างหน้าเพื่อจะไม่ให้เขาอ้วกนะคะ เนาะแต่ว่าจะชิมก็ยังไม่ได้ชิมเห็นไหมโมนานะคุยเก่งนะคะโมนาคุยเก่งทำคลิปทีไรคุยเก่งเก่ง ฟังเสียงเราอยู่ตรงนี้ไอ้มูเลอร์ไม่เห็นเรานางก็จะเรียกเหมือนเสียงโทรศัพท์กลิ้งกลิ้งกลิ้งเรียกเราโมนาอยากจะชิมให้ดูนี่โมนาซื้อเห็ดหอมมาด้วยของเก่ายังไม่หมดเวลาโมนาทำอ่า ทำอ่าอะไรนะ อ่าปอเปี๊ยะโมนาชอบใส่เห็ดหอมด้วยนะคะเนาะ โมนาชอบใส่เห็ดหอมเดี๋ยวโมนาขอชิมขอชิมมะขามหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ วันนี้พาชวนอยู่ในบ้านนะคะยังไม่ได้ออกนอกบ้านเลย ว่าจะออกเหมือนกันแหละมะขาม เนี่ยซื้อมากล่องหนึ่งร้อยห้าสิบ สามสิบห้าใช่ไหม สามสิบก็ร้อยห้าสามสิบก็ร้อยห้าสิบอีกห้าก็คือยี่สิบห้าร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบห้าบาท หนึ่งกล่องร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็เป็นเศษตะปุตะปิอย่างนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ฝักใหญ่นะคะ แต่เนื้อเยอะนะ นี่เนื้อเยอะ อืม ใช้ได้หวาน อืมหวานเนื้อเยอะ เดี๋ยวโมนาก็เพลินเพลินกินค่ะดูนะ เพลินกิน โอเคอยู่หวานใช้ได้ค่ะ สามสิบห้า กล่องละสามสิบห้า สามสิบห้าโครนนะคะก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโมนาพูดพูดไปแล้วทำไมโมนาเสียงหายเสียงหายนะเหมือนเสียงมันฝืดๆอะ พอกินฝักหนึ่งแล้วก็ต้องมีฝักสอง ฝักสองแล้วก็ต้องมีฝักสามคืออยากจะดูว่ามันเป็นยังไงเนื้อเยอะอยู่ค่ะ เนื้อเยอะอยู่ อืม อร่อย อืม เดี๋ยวกิน แล้วก็ คุยต่อ พอหลังจากนั้นมาพอพอหลานหลานจะอ้วกแล้วเอาหลานลงไปอ้วกพอหลานลงไปอ้วกก็คือสลับที่นั่งกัน ก็ให้ลุงมานั่งกับป้าโมนาแล้วก็ให้หลานไปนั่งกับพ่อเขานะคะพอหลังจากไปซื้ออาหงอาหารกันเสร็จเนาะพอหลังจากไปซื้ออาหารกันเสร็จโมนาก็กลับมาบ้าน พอโมนากลับมาบ้านโมนาก็มานั่งกระเซ้าเย้าแหย่ลุงนะคะ โมนาก็ถามว่า เธอเธอเธอทำไมเธอไม่ให้น้องชายเธอหาแฟนคนไทยหาเมียคนไทย หนึ่ง ผู้ชายนะคะคนที่ไม่รู้เนาะหลายๆคนหลายๆคู่ก็ก็เรียนรู้แล้วก็ฟังแต่ละคนแต่ละเหตุการณ์ที่เจอผู้หญิงไทยในต่างแดนที่เอามาเล่าให้คุณฟังอันนั้นเขาคือจากแชร์จากประสบการณ์ชีวิตของตัวเขาเองหรือบางท่านที่ทำคลิปวิดีโอออกมาอาจจะแชร์จากประสบการณ์ชีวิตที่เล่าสู่กันมาฟังนะคะ แต่ตอนนี้โมนาก็จะ แชร์ประสบการณ์ชีวิตที่โมนาพูดกับลุงหรือว่าลุงเป็นคนยังไงนิสัยยังไงนะคะหรือว่า คำพูดคำจาของเขาตอนนี้เป็นยังไงโมนาไม่ได้เยินยอว่าลุงจะเป็นคนดีเสมอไปนะคะเพราะว่าโมนาเพิ่งเรียนรู้กับลุง ในการใช้ชีวิตด้วยกันเราก็ต้องเรียนรู้นิสัย นิสัยกันเป็นยังไงต่อต่อไปนะคะแต่ เรียนรู้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเนาะคำนี้ก็ยังใช้ได้นะคะสำหรับผู้หญิงหรือว่าคนไทยเราทุกคนนะคะก็เรียนรู้กันไปโมนาก็ถามลุงว่าทำไมเธอไม่ติดต่อ เธอทำไมเธอไม่ให้น้องชายเธอมีเมียคนไทยบ้างเหมือนเหมือนเหมือนฉันอะไรเงี้ย เธอเธอรักฉันไหมโมนาก็ถามลุงนะคะลุงก็บอกว่าฉันรักเธอแต่น้องฉันเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบเราไม่รู้เราจะไปเจาะจงเราจะไปอะไรเขาไม่ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ลุงไม่สนับสนุนที่ลุงไม่อะไรก็แล้วแต่ ลุงเขารู้เขารู้ว่า สถานะการเงินการอะไรของของน้องชายเขาเป็นอย่างไงนะคะแล้วน้องชายเขาอ่ะคือสถานะการเงินก็ พอกินพอใช้พออยู่แต่อาจจะ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เยอะแยะพอที่จะจ่ายให้ให้ผู้หญิงแล้วถ้าผู้หญิงถ้ามาอยู่ใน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 แบบในแบบของโมนา ก็คือ เอ่ออยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วผัวตายโมนาก็ยังพอยืนด้วยขาของตัวเองได้แล้วถ้าเป็นผู้หญิงที่พามาจากไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงที่พามาจากไทยถ้าเรายังไม่ได้มาอยู่ที่นี่นาน มันก็ค่อนข้างจะยากนะคะเพราะว่าเราค่าใช้จ่ายเยอะเนาะไม่ว่าแต่ไม่ว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่เราอ่ะเราอยากมีผัวฝรั่งเพราะว่าอยากมีผัวฝรั่งที่ลดค่าใช้จ่ายของเราและช่วยเหลือเราได้นะคะสำหรับส่วนโมนาโมนามาอยู่ที่นี่คือโมนายังพอยืนได้ด้วยขาของตัวเองโมนายังทำงานได้เพราะว่าหนึ่งเราผ่านมาแล้วเป็นสิบกว่าปี เรามาอยู่กับลุงเราก็เลยเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยวอรี่สักเท่าไหร่เรื่องเรื่องเรื่องนั้นแต่แค่เราว่าเฮ้ยเรามาอยู่กับลุงแล้วลุงยังช่วยเรามีที่สุขนอนสำหรับโมนากล้าพูดว่าที่โมนามาอยู่กับลุงคือหนึ่ง อยู่กันไปก็ดูแลกันไป สองมีที่ซุกหัวนอนเราอ่ะมีที่ซุกหัวนอนเราโดยที่เราไม่โดดเดี่ยวนะคะไม่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวมันลำบากไหมก็อย่างที่โมนาทำคลิปมาหลายๆครั้งสำหรับตัวโมนาเองโมนาว่าโมนาไม่ไหวนะคะถ้าอยู่คนเดียวถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์นั้นนะแต่ถ้าว่าย้ายคำว่าย้ายอ่ะมันก็มีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราจะต้องลงทุนจ่าย แต่พอเราย้ายมาอยู่กับลุงอ่ะเราเราไม่มีอะไรที่ต้องลงทุนจ่ายแต่เราแค่มาสตาร์ทคือถ้าถ้าไปอยู่ที่อื่นมันต้องมีค่ามัดจำ ค่านู่นค่านี่ล่วงหน้า สามสี่ เดือนแต่ถ้าเรามาอยู่กับลุงอย่างเงี้ยแต่คือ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 มาอยู่อ่ะแต่เราก็อยากอยากให้ศึกษากันก่อนนะคะก่อนที่จะไปอยู่ไม่ใช่ว่าคนไหนมีบ้านแล้วจะเข้าไปอยู่คนไหนมีบ้านจะเข้าไปอยู่บางคนก็ยุ่งยากนะคะเนาะ มาพูดกันต่อลุงเขาก็บอกว่าอ่าน้องชายเขาอ่ะเขาคิดว่าน้องชายเขายังไม่พร้อมไม่พร้อมเหมือนเหมือนเขาเพราะว่าตัวลุงเองคือลุงเขาอยู่คนเดียวมาตลอดนะคะส่วนน้องชายของลุงคือเขามีลูกที่ต้องรับผิดชอบและเลี้ยงดูลูกเขายังอายุแค่เก้าขวบสิบขวบเขายังต้องอ่ามีค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเยอะนะคะเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ทำคลิปยาวอีกแล้วโมนาขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอและขอให้ เขาเรียกว่าอะไรขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะแล้วก็ขอขอบคุณที่ ชมคลิปยาวๆแล้วก็เขียนคอมเมนต์ว่าให้ป้าโมนาอ่านนะคะป้าโมนาจะกลับไปอ่าน ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะก็ชีวิตแบบบ้านๆสำหรับสาวไทยในต่างแดนอย่างป้าโมนานะคะป้าโมนาขอกราบขอบคุณขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะคลิปยาวแล้วเนาะวันนี้ป้าโมนาก็แค่สรุปบอกว่า ถามคุยถามคุยว่าทำไมลุงไม่แนะนำสาวไทยหรือว่าให้ป้าโมนาหาสาวไทยให้น้องชายลุงนะคะแต่ลุงก็บอกว่าน้องชายเขาสถานะยังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ที่รับผิดชอบนะคะ แต่ถ้าว่าจะหาผู้หญิงไทยที่อยู่เหมือนโมนาแล้ว ส่วนมากผู้หญิงไทยที่อยู่ที่นี่คือเขาก็มีลูกมีผัวเป็นตัวเป็นตน นะคะเพราะว่าก็น้อยคนที่ว่าสามีเสียแล้วจะอยู่บางคนเขาคือเขาไม่อยู่ที่นี่เขาก็กลับไปอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าเขาก็มีค่า มีเงินเกษียณสามีมีเงินเสียชีวิตสามีพออยู่พอกินนะคะถ้ากลับไปอยู่เมืองไทยเนาะสำหรับโมนาก็แค่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อโมนาก็เลยสู้ที่จะอยู่ที่นี่ต่อและโมนาก็เลยได้พบกับลุงโมนาก็เลยสู้ต่ออีกอีกยกหนึ่งค่ะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็เอามาเล่าสู่กันฟังชีวิต สันโดษโดดเดี่ยวหญิงไทยในต่างแดนมีเพื่อนไหมมีเพื่อนนะไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนมีเพื่อนกับทุกคนแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าจะลำบากสักเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย